นี่พวกเราช่วงนี้น้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะกำลังจะเรียนจบและเข้าสู่ชีวิตวัยทำงานแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่กิตมี 6 เรื่องที่อยากฝากน้องๆที่กำลังจะเรียนจบไว้นะหนึ่งเลยคือบริหารรายได้ของเราให้เป็นเพราะว่าเราจะเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วเนาะ2คือบริหารหนี้สินให้เป็นหรือว่าจะเรียกว่าสินเชื่อก็ได้เพราะว่าพอเราทำงานสักพักนึงเนี่ยเราจะเริ่มมีบัตรเครดิตรวมถึงบางคนอาจจะซื้อบ้านซื้อรถแน่นอนตรงนี้จะทำให้เราเป็นหนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นบริหารหนี้สินให้เป็นนะจ๊ะ3คือโอนความเสี่ยงให้เป็นเพราะว่าเจ้าความเสี่ยงเนี่ยมันจะทำให้เงินที่เราเก็บไว้เนี่ยหายไปนั่นเองรวมถึงถ้าเราไม่มีเงินเก็บเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นหนี้ได้เพราะฉะนั้นดูให้ดีเรื่องประกันชีวิตแล้วก็สุขภาพของเราด้วยเนาะ4คือบริหารเงินออมให้เป็นเมื่อมีรายได้แล้วเนี่ยเอาเงินมาเก็บเนาะอย่าเก็บไว้ในออมทรัพย์อย่างเดียวเนาะเอาไปลงทุนในกองทุนรวมหรือว่าในที่ต่างๆด้วยค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆ5คือบริหารภาษีให้เป็นด้วยนะเพราะว่าพอเรามีรายได้แล้วเนี่ยเราจะต้องเริ่มเสียภาษีละดูค่าลดหย่อนต่างๆก็ดีนะและอันดับสุดท้ายอันดับที่6เลยก็คือบริหารเงินสำหรับการเกษียณของเราเฮ้ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เพิ่งทำงานเองให้มองเรื่องการเกษียณแล้วเหรอแน่นอนถ้าเราเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเนี่ยการเก็บเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยมันจะใช้เงินค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเรียกว่าเก็บสบายๆเราก็เกษียณแบบร่ำรวยได้เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวแต่เนิ่นๆเนี่ยก็ดู6ข้อไว้นี่นะพี่กิตเป็นกำลังใจให้